หมุนเดินหน้านะฮะ หมุนจานไฟดูนะครับ รถคันนี้มีกำลังอัดน้อยนะครับ นี่เป็นอีกเทคนิคหนึ่งนะครับ ที่เราจะรู้ว่ารถของเรานั้นกำลังอัด น้อย กำลังอัดไม่มาก รู้ได้อย่างไรครับ มีวิธีนี้นะครับ คือเราถอด เอาหัวเทียนออกนะครับ ถอดหัวเทียนออก แล้วเอามือเนี่ย เอานี่ชี้เลยเนี่ยเข้าไปอุดรูหัวเทียนนะทำการสตาร์ท ถ้ารถที่มีกำลังอัดปกติ ที่มีกำลังอัดดี มันจะดีดนิ้วเราเลยนะฮะ คือดันนิ้วเราออกเลย แต่ถ้าเอานิ้วอุดแล้ว กำลังอัดไม่ได้ดันนิ้วอะไรเราเลย ก็บ่งบอกให้รู้ว่ารถคันนี้ไม่วาล์วยันก็วาล์วรั่ว หรือไม่ก็ลูกหลวมนะครับ อีกสาเหตุหนึ่งนะครับ ที่ทำให้รถสตาร์ทไม่ติด เปิดฝาสูบออกมาดู น้ำมันเครื่อง แห้งนะฮะ หรือว่าน้ำมันเครื่องเหลือน้อยนะฮะ ความร้อนสะสมนะฮะ มีผลทำให้ วาล์วยันนะครับ เดี๋ยวซูมเข้าไปใกล้ วาล์วไอดีนะครับ ขยับได้นะฮะ แต่ขยโยกได้นิดเดียวนะฮะ ส่วนวาล์วไอเสียนั้น ปกตินะครับ ไม่ได้เป็นไร พามาดูน้ำมันเครื่องนะฮะ น้ำมันเครื่องมีนิดเดียวนะฮะ ไม่เยอะนะฮะทำให้รถเกิดความร้อนสะสมนะฮะ หมุนมูเล่จานไฟดู รู้เลยนะครับ เนี่ยรถไม่มีกำลังอัด หรือมีกำลังอัดก็มีน้อยนะฮะ ปกติถ้าผมหมุนมือข้างเดียวเนี่ยหนืดมากนะครับ ถ้ารถ FC เพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ คันไหนครับ มีอาการลักษณะแบบนี้ อย่าลืมเช็คตัวนี้ดูด้วยนะครับ เรื่องน้ำมันเครื่องสำคัญนะครับ น้ำมันเครื่องเหลือแค่นี้ น้ำมันเครื่อง มันไม่ได้แห้งนะครับ แต่มันมีน้อยทำให้รถมีความร้อนสูงนะครับ ทำให้วาล์วยันได้นะครับ